สวัสดีครับ ผมทวีทรัพย์ ปากบางค้าข้าวครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนได้ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่
ส.พงษ์อมรครับ
อ๋ออยู่ที่สพมเนาะอยู่ที่ใต้เลย
ครับ สงขลาครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีกำชัยเพชรทวี แล้วก็พวกที่มีรายการอยู่ วันชนะพวกนั้นนะครับ
อ๋อก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ก่อนปิดโควิด วันนั้นเราต่อยไว้ที่
ก่อนปิดโควิดผมมาวอร์มต่อยช่อง8ช่อง 3ยกนะครับต่อยกับ
อ๋อ อ๋อไปต่อยช่องแปดอยู่สามยกเป็นไง
ครับ ชนะคะแนนครับ
อ๋อชนะคะแนนแล้วก็ หยุดเลย
ยาวนะ
ก็เลยหยุดยาวเลยใช่ไหมแต่เราก็ซ้อมอยู่ตลอด
ครับ ครับผมก็กลับมาซ้อมเก็บตัวอยู่ส.พงษ์อมรครับ
ก็คือเคลื่อนที่อยู่ตรงนั้นเลยไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ผม23ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
171
แล้ววันนี้เราเจอกับ
สิริโชคครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
โอ้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ตั้งแต่ต่อยมาเลยนะเพิ่งเจอกันเนี่ยไฟต์แรก
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ได้ดูบ้างครับนิดหน่อย
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยเข่าแต่มีหมัดเสริมอะไร
แล้วอย่างของเราเป็นมวยสไตล์
ผม ก็มีแต่งฝีมือมาบ้าง แต่ดั้งเดิมมวยเข่า
ก็คือ อ๋อแต่นี่เราต้องปรับแล้ว
ครับ
คือมีหมัดมีศอกอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นฝีมือไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ ต่อยสบายๆตามเกมเรา
ก็ไปตามเกม
ลองดูเขา
ว่าเขาออกอาวุธแบบไหนใช่ไหมเพราะต่างคนต่างหยุดว่างั้นเถอะไฟต์นี้มันเพิ่งมาขยับไฟต์แรก
รอแก้ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องดูไปก่อน
ครับผม
ใช่ไหมแล้วอย่าง เราต่อยไฟต์นี้ อันนี้เป็นมวยอะไรมวยรอบป่ะใช่ไหมหรือปกติธรรมดา
ไม่ทราบเหมือนกันผมเพิ่งมา
อืม
<laughs>
แล้วยังเอาวันนี้เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ไปตามสไตล์เราว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วอย่างน้ำหนักวันนี้ คิดว่ามาเป็นไง
สบายๆครับ คุมมาสบายๆ
อ๋อคุมมาเลย
ครับ
วันนี้ต่อยเวท
121 ครับเอ๊ย
121
127
127
ครับ
แล้วเราคิดว่าจะมาเกินอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะ ครึ่งกิโลได้
ครึ่งปอนด์ได้
ครับ ปอนด์หนึ่ง
แต่ก็ไม่มีปัญหานะคือเหมือนว่ามาขยับเขยื้อนเนื้อตัวที่นี่หน่อย
ครับผม
ให้มันแบบได้ขยับหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คือแบบไม่ใช่ว่ามาปุ๊บขาดหรือว่ามาพอดี
ใช่ครับ
คือมาขยับร่างกายนิดนึง นะอ้าว เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ครับ ฝาก พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอโชคดีครับผม